เอามาที่ได้
สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เอื้อยซาปูกับพาไปหาเก็บผักเนาะไปหา เลาะป่ามื้อนี้เนาะจักสิพาไปทางใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ยก็มาลุ้นนำกันเนาะ จักเก็บผักหยังเนาะ เก็บผักอยู่ป่าสิแหละ ซาปูก็ยังบ่เคยมาจักเถื่อเนาะ ป่าวันนี้แบบว่า มีความสุ่มสื่นเนาะ สปูก็ใกล้สีเมื่อบ้านเมื่อเฮือนเมื่อส่งเลยเนาะ ใกล้สิกลับบ้านแล้ว เอื้อยว่า มาหาพักเมื่อสะก่อนเนาะ ไปทางใดก็มีแต่ป่ากาแฟเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ทางหลังสปูน น่าสิเป็นกาแฟกลางเนาะต้นสูงๆใหญ่ๆแบบนี้ จักสิรอดบ่รอดเนาะ เพราะว่าป่าเขตนี้เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เนาะแต่ก็ยังมีแบบว่ามันซื่นๆหั้นนะบางทีอาจสิมีทากก็มีพี่น้อง ย่านไว้ถ่าเนาะ ป่าพี่น้องไปหัก นี่แหละมากับเอื้อยคือเก่าเนาะมาสองคนเนาะมาเลาะป่าพี่น้อง สบายดี FC นี่
สบายดี FC
<laughs> จะไปใส่นี่
เลาะป่าเก็บผัก
เลาะป่าเก็บผัก เก็บผักกูด มึงนี่
อยู่บ้านป่าก็ต้องเลาะป่าสิแล้วเนาะ
ผักกูดนะนี่
นี่แหละผักกูด
เอา ผักแบบนี้กินได้เซยเนาะ
เขาขาย
ขายพุ่นนะ นี่แบบนี้ เอื้อยกำลังเก็บเนาะ
ฝนตกแล้วมันจะ
เก็บไปเลยเนาะสปูบ่ฮู้ว่ากินได้หรือบ่นี่บ่ อันนี้คือผักกูด
นี่
กินได้บ่ นี่แหละผักกูดอาหารป่าเนาะพี่น้อง แบบนี้ก็กินได้บ่ตัวนี้ นี่ ได้บ่นี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นนี่นี่แบบนี้เนาะ เห็นได้กินเมนูผักกูดนี่
ผักทั่วไปจะหาว่าอีเมเคยกิน
คือผักทั่วไปแมันบ่ ลวก ต้ม ลวกหนึ่ง
เอาลวกเอาไปซุปก็ได้
แม่ง
บางคนก็สิแกงสิปูสิปลา
บางคนแกงใส่ปูใส่ปลา เก็บผักป่าเลยพี่น้องมาเด้อนี่ผักกูด อันนี้กินได้บ่นี่
บ่
คืองามแท้เนาะ กินไม่ได้เหนียวเหนียวๆคือมันกับแก่นี่แหละ ป่าก็ได้หกอยู่เนาะ ป่าผักกูดนี่แหละ นี่แหละผักกูดสปูกับเคยเห็นจ้าเถื่อเนาะ เอื้อยก็พามาเก็บ เบิ้งสิเก็บเอาเบิ้งก่อน คันมีคนมาเก็บก่อนนี่บ่ได้บ่ผักกูดนี่
บ่แล้วมันคือกับบ่มีผล
พี่น้องนี่
เนี่ยมันโปงคักๆเอาอยู่นี่ยังบ่เบิด
ยำโป่งกับคัก อันนี้ก็บ่เบิด ผู้เอื้อยหาเลาะเก็บอยู่เนาะพี่น้อง
มันกระโปง
เป็นป่าที่มีความซื่นเนาะก็บ่เคยเลาะจักเทื่อ อันนี้ให้ยอดอัวๆเนาะ นี่ ผู้ใดเคยกินก็เม่นมาบอกเด้อเมนูนี้สามารถนำเอาไปเฮ็ดหยังได้นี่ ต้นหยังนี่ ได้เห็นต้นไม้หลายชนิดเนาะ เดี๋ยวแล ผักกูดผักกูด มึงนี่พี่น้องดินดำน้ำสุ่มเลย เป็นเลิงแบบนี้ ถ้าเห็ดให้หน้ามันดำนาใส่คือสิคัก ผักกูดนี่ชนิดกินได้กับชนิดกินบ่ได้แม่นบ่
มันขมสิกินบ่ข้างหน้าจึงได้เบิดเลย
มี ปลาหลายอีหลีมีแต่ยอดอัวๆเนาะ นี่
มันก็ได้มันแดง
ผักกูด
คิดโหลดได้บ่ได้
เก็บได้บ่นี่
บ่มีผักน้ำมีแต่ผักกูด
ผักกูดผักน้ำบ่มีบ่ มีแต่ผักกูด
มันสิพาไปบนเทิงจะมันสิมีหรือบ่
มีแต่ผักกูด
แล้วก็ขึ้นเลยออกไปบน สวนบนเขาปลูกบนอันนั้น สายชื่อเอเจ
มีแต่ยอดบัวอัว เก็บเก็บ นี่แต่สื่อผักกูดผักกูด
มันสิเป็นแบบคือผักปังเลยเธอกินของมันเนื้อมันฮะ เนื้อมันมึนๆอย่างๆเด้
หนึ่งใส่กับปลาบ่
ก็ปลาหนึ่งซื่อๆแล้วแต่ สิกินบางคนเขายังกินดิบกว่า ตัวฉันก็บ่มักกินดิบ
เอาไปสุบได้บ่
ได้
เอาไปสุบเอาไปเนี่ยก็ได้เบิด นี่แต่ซื้อผักกูดผักน้ำมันมาเก็บไปกระม่วนอยู่นี่ ເກັບໄປເກັບມາກະຊິງົງໆ. ໄປຕໍ່ເລີຍໆ ບັດນີ້. ຮອດໃສເດ້ບາດນີ້. ເລາະໄປທາງໃດກໍມີແຕ່ສວນເນາະ ສວນກາເຟກັບສວນມັນ. ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ສວນກາເຟຫຼາຍກວ່າສວນມັນເນາະ. ຈັກເອື້ອຍຊິພາໄປທາງໃດ. ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? <laughs> ບໍ່ຫວິດບໍ່?
ຂ້າບໍ່ຢາກເຖິງມັນສັ່ນໂພດ.
ປານເອົາຂ້າເຖິງ.
ບ່ອນເຮົາໄປເອົາເຢຍຢາ.
ພາລອດຫົວລາກລອດຂາອີກ. ເລາະເປັນເລາະມານີ້ ເລາະເດ້. ໃສຄັກອີ່ຫຼີນ້ຳນະ. ເໝາະເຈາະເລີຍເນາະ ຖ້າມີດິນນັ້ນໃກ້ຫ້ວຍ. ຈົນຕື່ນກໍໄດ້ວ່າມີຫຍັງຮ້ອງ. ຫຍ້າຄາກໍຫຼາຍໆເນາະ ກ່ຽວໄປອັນໄຜ່ຫຍ້ານີ້ເນາະ ໄວ້ມຸງຄອກໄກ່. ຜັກກາດຂາວ ຜັກກາດຫື ໃກ້ຫ້ວຍນີ້ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ຫ້ວຍເຕີຍ ຫ້ວຍເຕີຍ. ກວ້າງອີ່ຫຼີເນາະ. ຊິໄປທາງໃດນີ້? ເຕີຍກໍໃບບັກໃຫຍ່ໆເນາະ. ນ້ຳກໍໃສຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ນ້ຳນີ້ຄືຊິເຢັນເນາະ ໃສໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ສອນເຕີຍນີ້ເອົາໄປຕຳສາດເດ້ເນາະ ມີແຕ່ໃບໃຫຍ່ໆ. ທຳມະຊາດ ທຳມະຊາດນະ.
ແບບໃດຜັກໜາມ?
ນີ້ກົກມັນ.
ໃສ່ ອັນນີ້ນະ ກົກຜັກໜາມນະ. ນີ້ໃສ່ ເບິ່ງແມ່ໜ້າຜັກໜາມນະ ແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ເນາະຜັກໜາມ. ຜັກກູດກັບຜັກໜາມອັນໃດແຊບກວ່າກັນ? ຜັກໜາມແຊບກວ່າ. ຜັກອັນນີ້ແຊບກວ່າ ຜັກໜາມແຊບກວ່າຜັກກູດ ອີງຕາມຄົນມັກ. ຫາກະເຄີຍມາອັນປ່າຊື່ນເນາະ ປ່າຊຸ່ມໆ ປ່າຊື່ນໆ ນີ້ ນ້ຳກະໃສຄັກອີ່ຫຼີ. ປ່າກາເຟກໍໄດ້ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ ເປັນຕາອອນຊອນ. ເກັບໄດ້ຂ້ອຍກໍໄດ້. ນີ້ ນີ້ອາຫານ ເກັບໄວ້ເນາະ ແວັບ ແວັບ ແວັບ. ແຖວນີ້ບໍ່ມີປານໃດເນາະ ເພາະວ່າມີຄົນເກັບໄປກ່ອນແລ້ວ.
สวนผักกะหล่ำปี กว้างคักอีหลีเนาะ ผักกะหล่ำ นี่ก็กลับมาเลยเนาะ ผักก็ได้หลายเติบเนาะ ถ้าบ่มีคนเก็บนี่คือสิได้หลายกว่านี้เนาะ อันนี้ ผักน้ำนะพี่น้อง ได้ยินแต่ชื่อ ได้เห็นตัวจริง เอาละเนาะ คลิปสะปูมาฮอดนี่ก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนี่เด้อ สบายดีพี่น้อง